สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่านครับ
เฉลี่ยใช่ไหม
ผมอากาศ ชัยบุตรครับ เว้าเรื่องหมูหมูคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้เพิ่นมาจับหมูครับ หมูแม่พันธุ์ครับ เนี่ย ทีมงานก็ได้มาแต่เช้าครับพี่น้องเอ้ย มาจับหมูแม่พันธุ์ครับ 120 ตัวครับ ออเดอร์สั่งมาครับ ต้องไปเป็นแม่พันธุ์ว่าซั่นนะครับ สุธิลาฟาร์มจัดให้นะครับ ชื่อก็ชื่อเมียดอกครับพี่น้องเอ้ย ฟาร์มหมูครับ ฟาร์มหมู ธุรกิจ 100 ล้านนะครับ นี่ มันเป็นหนี้เด้ครับ บ่แม่นได้เด้นะครับ นี่ รายได้ของแท้ครับพี่น้องครับ นี่ ทีมงานเข้ามาก็ดูแลหมูนะครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ จับหมูเด้ครับมื้อนี้ เพิ่นมาแจ้ง เดี๋ยวไปเป็นแม่พันธุ์ว่าซั่น ก็เลยนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ มื้อนี้จับ 120 ตัวครับ หมูแม่พันธุ์ครับ มีหมูอยู่ 800 นะครับ จับแม่ไปเป็นแม่พันธุ์ครับ 120 นะครับ นี่ทางออกเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ คนรีบก็ใส่เสื้อแดงครับพี่น้อง นี่ โบกไม้โบกมือ เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา เอาขึ้นต่อว่าซั่น ให้มันครบ นี่ครับ ทางออกก็อยู่ข้างฟาร์มครับ นี่ เฮ็ดเป็นช่องน้อยๆครับ บ่เกิน 2 เมตรครับพี่น้องเอ้ย เพื่อให้หมูมันบ่ได้เบียดตัวกันยากครับ เวลามันย่างมันสิย่างสำบายครับ เนี่ย คัดมาแล้วครับ หมูแม่พันธุ์ครับ 120 ตัวพร้อมขึ้นครับ สองคันรถครับ สองคันรถมื้อนี้ครับ คันแรก 80 คันที่สอง 40 ครับพี่น้อง นี่ทีมงานเพิ่นมาคัดเองครับ จาก CP นะครับ เอ้ย เนี่ย เพิ่นมาแล้วคันแรกครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง โอ้ย อวบอ้วนบ่ครับ นี่แหละครับ คนเลี้ยงหมูครับ มักหมูนำกันครับ นี่ นำมาฝากพี่ฝากน้องพุ้นน่ะ คนขนส่งลาวก็ถอดเสื้อใส่อย่างใหญ่ครับพี่น้อง เนี่ย พร้อมแล้วเด้อ ผมสิไปแล้วเด้อนายก ว่าซั่นเพิ่นว่า ไป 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 ไปชั่งน้ำหนักก่อนเด้อ คันที่สองว่า เตรียมความพร้อม พุ้นนะครับพี่น้องเอ้ย เนี่ย มื้อนี้มาสองคันรถครับพี่น้องเอ้ย 120 ตัวนะครับ น้ำหนัก 100 ขึ้นครับพี่น้องเอ้ย เลี้ยงมา 4 เดือนครับ เนี่ย จับไปเป็นแม่พันธุ์ คัดแต่ตัวเมียครับวันนี้ครับพี่น้องเอ้ย คนเลี้ยงหมูเด้อ ถ้าเลี้ยงบริษัทเขาต้องเฮ็ดตามบริษัทเขาครับ ถูกผิดบริษัทใหญ่ที่สุดนะครับ เฮากินอยู่นำเขาครับ เนี่ย แสดงว่าพร้อมแล้วเด้ครับ ผมพร้อมแล้วเด้ ออกมาเลยนะครับ เอา มื้อนี้ผมได้ขออนุญาตนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ รายได้ครับ รายได้จากการเลี้ยงหมูครับพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแม่พันธุ์ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกการติดตามครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปของผมครับ ขอบคุณครับ